สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ขอแนะนำสปอนเซอร์หลักจากช่องของเรานะครับ ร้านเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ มารุช็อปนะครับ ใครที่สนใจซื้อแพ็กเกจ LINE Rangers ต่างๆ สามารถทักแฟนเพจสอบถามไปได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้ description นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ใครที่ใช้บริการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ อย่าลืมมาบอกมาจากช่องของเรานะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อนะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers เหมือนเดิมนะครับ อยู่กันในช่อง Nueng GTC นะครับ ก็อาจจะแปลกๆกันหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เปิดมาเป็นหน้าผมนะครับ ไม่ได้ green screen อันนี้พื้นหลังผมเป็นสีเขียวก็คือทำ green screen เนาะอ่าก็ไม่ได้ทำ green screen นะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับเราจะมาเปิดเกียร์ในมือถือกันนะครับ ก็ Ruby อยู่ใน iOS นั่นเองนะครับอ่ะโอเคนะครับผมก็วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม LINE Rangers เหมือนเดิมนะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC เลยโอเคนะครับผมก็วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC เลยนะครับก็คลิปนี้ผมอาจจะพูดแปลกๆหน่อยนะครับนอนน้อยนะฮะอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับเรามาเปิดหาเกียร์นะครับก็คือจะเป็นสนับไหลของเฮราเคสธาตุไม้กันนะครับแล้วก็จะเป็นกระบองนะครับอาจจะเป็นกระบองน้ำด้วยนะครับก็คือตู้คู่อ่าตู้ buff นะครับสองอันนี้นะครับก็คือสนับไหลของเฮราเคสนะครับกับกระบองนิลวานนะฮะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับผมก็เติมมา หนึ่งพัน รูบี้นะครับก็ประมาณเกือบ สองพัน นะรู้ราคาแพงเหลือเกินนะฮะต้องมาเติมใน iOS นะฮะก็ต้องปรับตัวนิดหน่อยนะราคาถูกๆนะครับผมก็ถูกไม่มากหรอกอ่ะเดี๋ยวมาเปิดกล่อง เอ็น เอฟ ที กันก่อนนะครับได้อะไรโอ้ หนึ่งพัน เพชรนะครับกล่อง เอ็น เอฟ ที นะครับผมนะอ่ะโอเคนะครับเพื่อไม่เสียเวลานะเดี๋ยวเรามาเปิดหาเกียร์กันนะครับผมนะผมมีอยู่ หนึ่งพัน นะอ่ะเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับว่ากล่องการันตีเนี่ยเรามีเท่าไหร่แล้วเราเปิดไปกี่รอบแล้วนะฮะเปิดไปหกรอบขาดอีกเท่าไหร่วะเก้ารอบป่ะเออขาดอีกเก้ารอบนะครับก็ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับผมเปิดไปอีก หนึ่งพัน ก็เหลืออีกแปดร้อยอ่ะโอเคนะเดี๋ยวค่อยว่ากันไปซัดเลยครับผมมาลุยกันรอบแรกนะครับจะออกเป็นอะไรนะอ่าแปดดาวมาไหมนะเกียร์โอ้โหเกลือจริงๆไอดีนะไม่ไหวครับดูดิเกลือจัดเลยกะโหลกครับไม้กวาดเหรียญรองเท้าโอ้โหเกลือครับรอบแรก <laughs> ต่อครับเกลือไม่ไหวจริงๆต่อครับลุยสนับไหลเฮราเคสมาหน่อยครับโพลโบอ่ะไอดีนี้เกียร์ออกยากจริงนะฮะผมก็เติมด้วยนะแต่ก็เติมไม่สุดนะเนาะเติมพอมีนะเออกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าสองเด้งธนูหมวก โอ้โหนะครับยี่สิบ เดี๋ยวก่อนนะ ยี่สิบนะครับผมนะโอ้โห ยี่สิบแต้มเอาต่อครับเฮ้ยไม่มาจริงเหรอ คนหนึ่งเขาเปิดได้กันพึบพับเลยนะครับผมเปิดไม่ได้เลยเหรอถามจริง สักชิ้นหนึ่งนะ เอ้ย เหรียญ มนต์ดำ ปืน รองเท้า โอ้โห สองรอบสุดท้ายแล้วนะครับ สนับไหล่เฮราเคสไม่มาจริงเหรอเฮ้ย ถามจริงๆกระบองนิรวานก็ไม่โผล่อ่ะ เกลือไปไหนอ่ะ ธนูครับ เลื่อย เกาะ บุมแมลง คาถานกแก้ว โอ้สองร้อยสุดท้าย สองร้อยสุดท้ายครับ ไป มา รอบสุดท้ายครับ ออกเป็นอะไรครับมาลุย ปึ๊บ โล่สับสน ตังหู ถุงมือ หมวก คาถา โอ้เกลือ หนึ่งพันรูบี้เกลือหน่อๆเลยครับผม โอ้เกลือจริงนะฮะอ่ะเปิดไปหน่อยดิ เกลือไม่ไหวเลยครับ สวัสดีนะครับผมก็อันนี้นะครับเป็นคลิปนะครับที่ผมอัดไว้นะครับเพราะว่าผมไม่ว่างนะครับมาทำแบบเนี้ยก็คือมาเปิด ก็คือมันเปิดในมันเปิดนะครับในอ่า iOS นะครับเลยทำให้ผมลำบากในการอัดหน้าด้วยแล้วผมไม่ว่างเลยนะครับก็นี่ผมก็จะมาเปิดอีก หนึ่งพัน รูบี้นะครับก็สองร้อยแรกเกลือนะครับตามสภาพเลยอันนี้ผมไม่ว่างด้วยเนาะก็เลยจะมาอัดเสียงย้อนหลังให้นะครับแล้วก็พากไปรอบแรกนะครับเกลืออ่ะเดี๋ยวมาดูรอบสองกันนะครับนี่ โอ้ห้าดาวต่างหูอาภรณ์สร้อยเข็มขัด โอ้โห นะอ่ะต่อครับโอ้โหผมเปิดไปพันบี้แรกก็เกลืออันนี้จัดมาหนึ่งพันนะครับเออเป็นเงินจริงๆนี่ สามพัน กว่าบาทเลยนะครับนะอ่ะมงกุฎโอ้โหคันธนูตังหูแหวนค้อนโอ้กางเกงผมถามจริงๆครับว่าในตู้นี้มันมี บัฟหรือเปล่าเนี่ย มันบัฟจริงหรือเปล่าครับเจ็ดดาวก็ไม่มาเลยนะกระบองลูกตุ้มนะครับผมเห็นเปิดกันในเฟซนี่เกลือนเลยนะกระบองลูกตุ้มเออสนับเพลาเคสกางเกงสีวะอย่างเงี้ยผมไม่มาสักชิ้นเลยโอ้โหดูดิแซ่เซอร์อะไรเต็มไปหมดเลยฮะ <laughs> อะไรก็ไม่รู้นะครับผมนะอ่ะ อันนี้ก็ อ่ะปิมครุงนะพอดีผมติดตามไว้นะครับเด้งมาพอดีนะอันนี้ก็จะเปิดกล่องการันตีกันนะครับโดดหนึ่ง โดด สองครับอ่านั้นแคปไว้นะโดดสามครับกด อะไรเอ่ยปึ๊บโอ้เรียบร้อยครับสนับไหลเฮราเคสนะฮะผมเปิดไปทั้งหมดนะครับ สามพัน รูบี้นะฮะไม่ได้นะครับได้แค่กล่องการันตีหนึ่งชิ้น โคตรเกลือนะครับผมนะ ก็เนี่ยแหละครับ ไอ ดี หลักของผมนะ ก็ถือว่าเติมเจ็บนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะได้ของจากกล่องการันตีทั้งนั้นเลยนะฮะเดี๋ยวมาเปิดตู้กบกันนิดหน่อยนะฮะอ่ะได้กบอะไรนะครับ มา ก็ สามพัน กว่าบาทเงินจริงๆ ได้สนับไหลเฮราเคสมาหนึ่งชิ้น ก็ลองคอมเมนต์กันบอกได้นะครับ ว่าคุ้มหรือไม่คุ้มนะฮะอ่ะแปดอ่ะโอ้โหนะครับกบ เก้าดาวก็ไม่ออก หลังจากที่ผมนะครับเอาสนับไหลเฮราเคสใส่ให้ตัวม็อบนะครับ บอกเลยนะครับว่าใน พี วี พี นะครับทีมป้องกันผมเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ทุกคนสังเกตที่ม็อบนะฮะมีทั้งความแรงนะครับ damage หนักๆเลยนะครับสำหรับตัวม็อบนะ นี่ครับนะอ่าสนับไหลเฮราเคสนะครับ บอกเลยนะว่าของดีนะครับเอาไปใส่ให้เอเลนก็ได้นะครับม็อบก็ได้นะ แต่ผมใส่ให้ม็อบเพราะว่าม็อบมันเป็นตัว damage ของผมนะ ผมก็เลยใส่สุดให้ม็อบไปเลยครับ บอกเลยนะครับว่าสนับไหลเฮราเคสนี่ของดีนะ อย่าลืมใส่อัปเกรดธาตุเข้าไปด้วยนะครับ บอกเลยว่าจะดีขนาดนี้นะฮะอ่ะเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมว่าป้องกันผมชนะนะฮะอ่าในลีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกียร์นะครับของม็อบประมาณนี้เลย สิบเอ็ด ล้านโจมตี